เวลาเขานินทาเวลาเขาด่าเวลาเขาว่าเราคุมตัวเองได้หรือไม่ ให้ความรู้สึกนึกคิดอยู่ในกรอบ หรืออยู่ในขวดแก้ว ได้หรือไม่ มีความคิดออกมาเพ่นพ่านออกมาสู่หน้าต่างกิริยาเป็นเรื่องเป็นราวต่อไป คุมสถานการณ์ได้หรือไม่ นี่แหละมันจึงทุกข์มากจึงต้องสลบให้มัน ที่พ่อถึงพูดถึงว่านรกทั้ง8ขุมที่ว่าหนักและทุกข์ที่สุดเราทุกข์มากกว่า เพราะคุมตัวเอง ไม่ให้ความคิดมันออกมาเพ่นพ่านไม่ให้กิริยาออกมาแสดง เป็นการเข้มงวดกวดขันบังคับตนเองที่สุด มีจริตนิสัยที่รุนแรงมาก่อนนี่มันก็เลยยากลำบากไงต้องสลบให้มัน อย่างนั้นที่พ่อพูดถึงสลบสลายตามป่าตามเขารูปเดียวก็เรื่องนี้แหละ กี่ครั้งละมันประมาณไม่ได้นะ พูดว่า5 ครั้ง5 ครั้งนี่พูดเล่นเฉยไอ้พูดเป็นอุปมาอุปไมยเฉยๆนะให้มันรู้ว่ากี่ครั้งกี่ครั้งพระพุทธเจ้านี่สลบสลาย3 หนปางตายนับไม่ถ้วนเราก็เลยบารมีไม่ถึงเอ้าสลบสลาย5 หนปางตายนับไม่ถ้วนซะแต่คิดไปจริงๆนับไม่ถ้วนเหมือนกันว่าสลบกี่หนกี่ครั้ง นั่นแหละขนาดนั้นนะ เพราะมันคุมตัวเองนี่ ไม่ยอมให้กิริยาท่าทางออกมาเพ่นพ่านทั้งคำพูดด้วยทั้งกิริยาด้วย พอถูกสอนมาอย่างนั้น แม้ความคิด เล็กๆน้อยๆก็เป็นอาบัติ ศีลไม่บริสุทธิ์ คิดดี ไอ้คิดไม่ดี คือคิดไม่ดีแล้วไม่กระทำก็ตาม เพียงความคิดก็เป็นอาบัติ ท่านพระอาจารย์พ่อแม่ครูอาจารย์สอนอย่างนี้ เพียงคิดก็เป็นอาบัติคือคิดไม่ดีอย่างนั้นจึงมีคำบริกรรมอยู่อย่างเดียวก็คือพุทโธพุทโธพุทโธไม่มีคำคิดอย่างอื่น ให้อยู่ตามเป็นปกติเตมีสมาธิอยู่ตลอด นั่นแหละที่หลวงปู่พูดถึงว่าสมาธิ3 ส่วนปัญญา1 ส่วน มันไม่ได้สนใจ มีคำบริกรรมแน่สนิทติดในจิตอยู่ตลอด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  ไม่มีเรื่องอะไรก็ไม่ใช้ปัญญา ให้มันอยู่งั้นถ้าเกิด มีวิตกวิจารเกิดขึ้นล่ะ ถูกเขาด่าถูกเขาอะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ตัวนี้ช่วงนี้แหละ ปัญญามันจึงจะหมุนรอบออกมา ซัดกันกับตัวนั้น ตัวสังขารขันธ์ตัวปรุงตัวแต่ง มันจะลงกันกี่วัน ใช่ไหมล่ะ บางวันก็ลงเร็ว บางทีก็2 วัน3 วัน บางครั้งก็เป็นปีเลย กว่าที่จะลงกันได้ ตัวเดียวตัวนั้นแหละ แต่ก็พักเข้าสู่สมาธิก็มันก็วกกลับออกมาหมุนซัดกันอยู่นั่นแหละมันจะอยู่อย่างนั้นมันจะไม่ออกจากสมาธิและปัญญาสมาธิและปัญญาหมุนกันอยู่อย่างนั้นพอปัญญา พิจารณาไต่ตองมันเหนื่อยมันก็ไปพักในสมาธิมันเป็นของมันเองนะ พอพักสมาธิ มีพละกำลังมันก็หมุนทางปัญญาก็จุดเข่าของมันนั่นแหละเพราะมันเอากันลงไม่ได้ มันยังไม่สามารถ ทำลายตัวจุดตัวต่อมตัวนี้ลงได้ไง มันหมดแรงซะก่อนไงพอหมดแรงปั๊บมันก็เข้าสู่การองค์ภาวนา มีพุทโธเป็นหลักอยู่อย่างนั้นพอได้พละกำลังก็ออกมาซัดกับจุดต่อมตัวนี้ ที่มันเป็น หนามทิ่มแทงในใจ ที่ว่าเป็นหนอง ปวดทรมานอยู่นี่แหละ มันจะเป็นอย่างนั้นหลวงปู่นะ มันเหมือนกับสมาธิและปัญญาหมุนเป็นเกลียวร่วมกันอยู่ตลอด ของหลวงปู่เป็นอย่างนั้น อย่างนั้นเราจึงทุกข์มากไงความคิดที่จะออกมาบอกว่าไปนั่นไปนี่ทำนั่นทำนี่จะไม่มี แม้แต่ความคิดธรรมดาอยากไปเที่ยวนั่นอยากไปเที่ยวนี่ก็ไม่มีแต่หากไป ต้องมีอยู่ในจิตในใจเป็นคำบริกรรมอย่างเดียวห้ามไม่ให้จิตออกมาเป็นพ่านคิดนั่นคิดนี่ปรุงนั่นปรุงนี่นั่นแหละมันจึงทรมานที่สุดไง ลูกลองคิดดูที่ลูกทำได้ไหมทั้งวัน ไม่พูดเลย ไม่ให้ความคิดเข้ามายุ่ง เอาความคิดเดียวเข้าไปแทนก็คือพุทโธธัมโมสังโฆ เอาแค่นั้น ถ้าความคิดมันออกมาปุ๊บปั๊บมันอยากพูดปั๊บเข้าไปเหยียบมันเข้าไปด้วยอำนาจภาวนา มันอยากพูดมันอยากคิดเหยียบมันด้วยการภาวนา มันจะคิดนั่นคิดนี่คิดสร้างนั่นทำนี่คิดโน่นคิดนี่ ไม่ให้มันคิดเอาองค์คำภาวนาคำบริกรรมเข้าไปเหยียบปั๊บเลย มันจะอยู่อย่างนี้ ของหลวงปู่นะ มันก็เลยหมุนเวียนเปลี่ยนของมันอยู่อย่างนั้นออกจากสมาธิเข้าปัญญาออกจากปัญญาเข้าสมาธิออกจากสมาธิเข้าปัญญาสติมันก็เลยไม่ห่างไง มันจะเหมือนกับเดินยืนเดินนั่งนอนผู้คิดดื่มทำมันจะอยู่ของมันตลอดเป็นสติปัฏฐานสี่ ที่จะรวมไม่รวมแต่หากรวมอยู่ตลอด จะออกมาไม่ออกมามันหากรวมของมันอยู่ตลอดแต่หากกระทำตามกิริยาก็ไปบิณฑบาตอยู่แต่ก็ไม่คิดว่าจะไปบิณฑบาต บิณฑบาตจะได้นั่นไหมจะไปฉันที่จุดนั้นจะไม่มีความคิดอย่างนี้ก็รู้ว่านี่การนี้ไปบิณฑบาต ได้ก็ฉันไม่ได้ก็ไม่ฉัน ไม่ได้คิดว่าไม่ได้แล้วจะไปบิณฑบาตบ้านหลังต่อไปไม่คิด คิดว่าจะไปบิณฑบาตสักสามหลัง วันนี้ถ้าได้ก็ฉันไม่ได้ก็ไม่ฉัน ตั้งใจไว้ช่วงที่จะจำวัด มีความคิดแค่นั้นแล้วก็ดับด้วยองค์ภาวนาจนหลับคาภาวนาตื่นขึ้นก็ภาวนาต่อ เห็นเราตื่นไวนี่ตีหนึ่งเราปุ๊บปั๊บแล้ว นอนเที่ยงคืนตื่นตีหนึ่ง ไม่หลงลืมจากคำบริกรรม พอช่วงนั้นสมองมันโป่งตื่นปั๊บเกาะความบริกรรมปั๊บห้ามทำอย่างอื่น เข้าห้องน้ำห้องส้วมให้มีคำบริกรรมมีพระพุทโธธัมโมสังโฆอยู่ตลอดห้ามเอาตัวอื่นเข้ามายุ่ง ห้ามไปคิดว่าจะทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ยกเว้น เปิดตำรา สมมติท่องพระสูตรนี้ไม่ได้ตีหนึ่งตื่นแล้วปั๊บ เปิดตำรานั้นไปก่อน เอาตำราตอนนั้นมาเปิดปั๊บสมองมันยังโปร่งอยู่มันจะจดจำได้เร็วที่สุด จะท่องปฏิโมกข์หรืออะไรก็ตาม นอนให้อิ่มตั้งแต่หัวค่ำตื่นตอนดึกสมองจะโปร่งมันจะเงียบเงียบทาภายนอกด้วยเงียบภายในด้วย สมองจะโปร่งยังไม่ได้รับอะไรคือพูดง่ายๆว่า กิเลสยังไม่ได้ออกมาเพ่นพ่าน ถ้าพูดถึงทางโลกบอกว่ายังไม่ได้ออกไปทำงาน นั่งพักผ่อนอยู่นั่นเลยจิตมันสะอาดสะอ้านมันก็จะรับมันสมองสะอาดสะอ้านมันก็จะรับสิ่งของที่เราป้อนเข้าให้ทันที อาจจะอะไรป้อนล่ะเอาองค์ภาวนาป้อนเข้าไปมันก็จะยึดปั๊บ เอาหนังสือหนังหาเข้าไปเพื่อ ท่องบนสาธยายมันก็ปั๊บ แต่ช่วงอื่นมันล้นแล้ว กลางวันมันก็ล้นไม่ค่อยจำ พอตื่นแล้วนานๆทำอย่างอื่นมันไม่ค่อยจำ ดูต้องเข้าใจด้วย ส่วนมากมันไม่เป็นดังที่คิดอีกพระก็เอาโทรศัพท์ไปข้างๆตื่นขึ้นมาปั๊บคว้าโทรศัพท์แล้วก็กิ้งมา นั่นแหละ เดี๋ยวก็ทำไอ้นั่นเดี๋ยวก็ไลน์หากันเดี๋ยวก็ไอ้นั่นนั่นแหละ มันก็เลยไปยึดตัวนั้นปั๊บเมื่อยึดตัวนั้นปั๊บเมื่อตายปั๊บจิตจึงยึดโทรศัพท์ นั่นแหละที่พ่อเคยพูดให้ฟังว่าเด็กหญิงคนหนึ่ง เด็กสาวคนหนึ่งนั่นแหละตายคาโทรศัพท์ จิตมันจะยึดในโทรศัพท์จนบริษัทชุมสายโทรศัพท์เขาเอาเบอร์นี้ทิ้งไปเลย โทรไปหาไม่ได้ พอโทรไปหาเบอร์นี้กดปั๊บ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 พอยกหูขึ้นปั๊บ ช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยบั้นปลายสุดท้ายของมัน ใครก็ตามกดไปจะเป็นชุมสายโทรศัพท์กดไปญาติกดไปก็ตามจะได้ยินเสียงแค่นั้น ช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย เขาเรียกว่าเบอร์ผี ชุมสายโทรศัพท์ก็เลยได้ตัดทิ้ง อันนี้หลวงปู่เจออยู่ที่ เสนาสนะป่าที่บ้านแม่น่วม ปีพ.ศ. 2546 ยายคนนั้นชื่ออะไรลืมแล้ว เอา ขนาดเรานี่นะ ไม่เคยใช้ไม่เคยเตะต้องโทรศัพท์ เราก็เลยให้ยายคนนั้นโทรเอาวางไว้นี่แหละเราอยากฟังเสียงผี ระดับนั้นนะหลวงปู่นะ โทรหาหน่อยนี่แกอยู่อย่างนี้แหละแกโทรไปนะเพราะแกก็ไม่เชื่อเหมือนกันตอนแรก เมื่อแกไม่เชื่อแกก็เลยโทรไปพอโทรไปเสียงผู้หญิงคนนั้นแหละ ผีตัวนั้นแหละวิญญาณตัวนั้น ดังขึ้นเลย มันตายทางโทรศัพท์ โทรศัพท์กำลัง คุยหาคนรักหรืออะไรไม่ทราบนี่แหละ ยืนอยู่ข้างถนนกำลังจะข้ามถนนก็ไม่ดูตาแม่ตาเรือไงก็อยู่นี่แนบอยู่ในโทรศัพท์กำลังยิ้มหวานอยู่ก็เลยเปี้ยงเลยก็ตายคานั้นตายคาที่เลยนะ จิตก็เลยยึดโทรศัพท์ปั๊บเพราะขณะนั้นจิตมันยึดอยู่ในโทรศัพท์ นี่แหละที่พระพุทธเจ้าตรัสนี่บั้นปลายสุดท้ายจิตยึดอะไรยึดบุญก็ ไปสุคติยึดบาปก็ไปทุคติมีหน้าสร้างศาลาร้อยหลังพันหลังหมื่นหลังแสนหลังล้านหลังเวลาจิต มันไม่ยึดบุญยึดกุศล ยึดบาปอกุศลล่ะ มันเป็นยังไงอ้าวมันก็ไปเกาะปั๊บทันทีทิ้งบุญกุศลแล้วก็เอาบาปอกุศลเข้าแทนที่ปั๊บเลย ไปไหนล่ะทุคติ ไม่สามารถเข้าสู่สุคติได้ นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะตามหลักธรรมะคำสอนแต่ต้องปฏิบัติให้มันเห็นปฏิบัติให้มันถึงตัวนั้นเสียก่อน จะไม่ได้เชื่อใครง่ายๆ แต่นี้จะเชื่อธรรม นั่นแหละเชื่อพระพุทธเจ้าสมบูรณ์บริบูรณ์ พระไตรปิฎกตรงไหนจริงตรงไหนเท็จจะรู้ด้วยเหตุด้วยผลด้วยความเคารพ ตัวนี้เป็นของจริงแล้วตอนนี้นั่นในเวลาที่หลวงปู่เชื่อหลวงปู่เชื่ออย่างนี้ ชีพระบาทหลวงปู่บ้านพุทธโตเราก็ปฏิบัติดูจนจิตเรารวมแบบนั้นสอดรู้สอดเห็นแบบนั้นเราจึงลงชีพระบาทหลวงปู่มั่นพุทธโต จากนั้นก็ยุติทางโลก เข้าสู่ทางธรรม